โอ้ my god
ลงล่างเลย
record อ่ะ อ้าวครูยังจดไม่เสร็จเลย
ลืมเปิดไมค์
กูลืมเปิดไมค์
ค่ะในวันนี้นะคะเรามาเรียนกันเรื่องสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปแรกคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทุกด้านเท่ากัน เลยเป็นที่มาว่าพื้นที่เท่ากับด้านคูณด้าน ต่อมารูปที่สองสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านสั้นที่เรียกว่าด้านกว้าง และด้านยาวที่เป็นด้านยาว เห็นนะคะ พื้นที่ก็คือกว้างคูณยาว ต่อมารูปที่สามค่ะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นเหมือนจัตุรัสเอียงๆ ด้านนี้คือด้านฐาน ตรงนี้สูงเอียงใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องสร้างเส้นสมมุติที่เป็นสูงตรงขึ้นมา ดังนั้นสูตรจึงมีที่มาว่าฐานคูณสูง โดยใช้เส้นสูงตรง รูปที่สี่ค่ะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน เหมือนกับผืนผ้าเอียงๆค่ะ สูตรเดียวกันค่ะลูก ฐานคูณสูง ฐานคูณสูงนะคะ รูปที่ห้าสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูจะมีลักษณะเด่นคือมีเส้นสูง กับเส้นคู่ขนาน สูตรของเขาคือเศษ1/2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ต่อไปรูปที่6นะคะ อันนี้นักเรียนคุ้นอยู่แล้ว สี่เหลี่ยมรูปว่าว แกนว่าวจะตัดกันเป็นมุมฉาก สูตรของเขาต้องเกี่ยวข้องกับเส้นทแยงมุม สูตรของเขาคือเศษ1/2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม และสุดท้ายสี่เหลี่ยมที่ไม่เข้าพวก เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมใดๆ จะมีเส้นทแยงมุม1เส้น แล้วก็มีเส้นกิ่ง2เส้น สูตรสุดท้ายคือเศษ1/2คูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนจดใส่สมุด หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ และเอามาส่งคุณครูนะคะ แบบฝึกหัดที่ 7.6 นะคะ นักเรียนเปิดหน้าที่ 45 เรากำลังทำเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ข้อที่ 1 ความสูง 4 เซน แล้วด้านคู่ขนาน 5 เซน และ 7 เซน นักเรียนก็เขียนสูตรแล้วก็แทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้พื้นที่เท่ากับ 24 ตารางเซนติเมตร ต่อมาข้อที่ 2 ตอนนี้เราถึงข้อ 2 กันแล้วนะคะ ข้อ 2 นี้คุณครูถามเพื่อนๆว่า ด้านนี้ 3 เมตร ด้านนี้ 9 เมตร ด้านนี้ 6.7 เมตร และด้านนี้ 4.9 เมตร คุณครูถามว่าสูงเอียง 4.9 จะได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ เขาหลอกเรา สูงเอียง 6.7 เมตร ได้ใช้ไหม
ไม่
ไม่ เพราะฉะนั้นหนูเขียนเลยค่ะลูก เราใช้แต่สูงตรงนะคะ พื้นที่ สักครู่นะคะ สักครู่นะ พื้นที่ สี่เหลี่ยม เขียนชื่อไปเลยลูก WONK เท่ากับสูตรก่อนนะคะ เศษ1/2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวกของด้านคู่ขนาน ตอนนี้เก่งมากแล้วนะ สูงเอียงรู้แล้วนะว่าเราจะไม่ใช้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูงตรง สูงตรงข้อนี้เท่าไหร่คะ นักเรียนตอบครูซิ สูงตรงข้อนี้เท่าไหร่คะ
4.5 เมตร
4.5 เมตร
4.5
4.5 ก็ใส่ 4.5 ต่อมาคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านนี้ 3 เมตร บวกกับด้านนี้ 9 เมตร บวกกันเป็นเท่าไหร่
12
12 บวกมาเลยได้ 12 อ่ะ เลขคู่ตัดได้ตัดเลยค่ะ 4.5 คูณ 6 ให้เวลา 1 นาทีค่ะ เมื่อคูณเสร็จหน่วยจะต้องออกมาเป็น ตา รางเมตร ใครได้แล้ว
แม่หนูหางยาว
4.5 คูณ 6 ได้เท่าไหร่คะ
27
27
27ครับ
ตารางเมตร
27 นักเรียนทำได้นะ ถ้าใครยังทำไม่ถูก หนูก็เอา 45 คูณ 6 ถ้าใครทำไม่ถูกนะคะ หนูเอา 45 คูณ 6 6 5 30 6 4 24 ทดอีก 3 เป็น 27 ทศนิยม 1 ตำแหน่งใส่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นหนูได้ 27.0 หรือ 27 เฉยๆ ก็ได้ หน่วยเป็นตารางเมตร ผ่านนะคะ ทันนะลูก ไปข้อต่อไปค่ะ
ค่ะ
ข้อ 3 กับข้อ 4 วันนี้เราจะจบกันที่ข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ นักเรียนไปดูรูป ข้อ 3 กับข้อ 4 ยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ดูให้ดีๆ
คางหมู
หม
คางหูมุน
คางหมู นี่ไงคางหมูกลับคุณครูกลับสมุดคางหมู สูงเท่าไหร่ถ้าดูจากรูปสูงเท่าไหร่
3
สูง3 เซน
สูง
เป็น
3แล้วด้านคู่ขนานก็คือด้าน4บวกกับด้าน 6
4 6
สูงเอียงใช้ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช้ถ้าไม่ใช้เอาไปเริ่ม พร้อมนะคะเขียนเลยนะคะสูตรเศษ1/2พื้นที่ก่อนพื้นที่ สี่เหลี่ยมชมพร เท่ากับเขียนสูตรก่อนเสมอ เขียนบ่อยๆจะได้จำได้เศษ1/2คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน แทนค่าเลยค่ะ เศษ1/2คูณสูงคือ3เมื่อกี้น้องนักเรียนบอกคุณครูแล้วว่าสูงคือ3อ้าวด้านคู่ขนานไม่ยากแล้วเอาด้านที่ขนานกันมาบวกกัน ได้เท่าไหร่น้องไอซ์26927น้องไอซ์ค่ะด้านคู่ขนานบวกกันได้คำตอบเท่าไหร่คะ ด้านคู่ขนานบวกกันได้เท่าไหร่คะ
10ค่ะ
ดีมาก10คิดเลยค่ะตัดได้ตัด อิ่มเห็นใช่ไหม
ทำข้อต่อไปเลยนะครับ
หนูเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
หนูเสร็จแล้ว
ครับ
หนูได้หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรด้วยไหม
เขาใช้เครื่องคิดเลขครับเขาใช้เครื่องคิดเลข
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ้าวข้อสุดท้าย
แค่ 5คูณ 3 เซนติเมตร
ฮะ
ถ้าครูไม่บอกอะไรเลยโอ้โหตัวเลขเยอะมากเลยมี6เมตรมี10เมตรมี8เมตรมี5เมตรมี14เมตรมี 8.4 เมตร คุณครูถามนิดเดียวก่อนถามนิดเดียว ด้านคู่ขนานของเราเนี่ย คือ5กับ14ถูกไหม
ค่ะ
ถามนิดเดียวแล้วสูงคือเลขไหนล่ะที่เป็นสูงตรง
8
6เอ้ย8 8พูดผิด8
8หรือ6
8
8นะคะเพราะเนี่ยคือเส้นสูงนะคะนี่ไงเส้นสูง8นะคะอ้าวให้เวลาคนเก่งทำเองเลย1นาที
8
เดี๋ยวเฉลย แล้ววันนี้คนเก่งก็ถ่ายรูปส่งคุณครู2หน้านี้พร้อมกับสูตร ทำเลยค่ะ1นาที